ประมูลกัน
อืม
แต่แป๊บเดียว เปลี่ยนใบหนึ่ง
อืมเปลี่ยนฟรี
เดี๋ยวหน้าก็ไม่มีคนเล่นด้วยขาย
อืม ไปก่อนไหม
ก็ต่อเลยว่า
อืม
หกโอ้โห
เริ่มดอ เริ่มดอ ทิ้งมือใบหนึ่ง ไปพันเลย
ทิ้งมือใบหนึ่ง ไลท์ เปิดเจ็ดก่อน
เอาเลยเอาเลย
โอ้โหโอ้โหเจอสองใบ เกือบไม่เจอแล้ว จั่วหนึ่ง เซต ชาร์จหนึ่ง
ให้อีบูท
ตีแวน
ตี
ตีแวน
43,000
ไปเข้า
เขากดดีบัน 43 2 ตี อยู่คอสี่
ผ่าน
นะ
เขาหนึ่ง
เทิร์นดอ
กินนี้ก็มือ
อืม
เปิดทิกตา
เบอร์หนึ่งเขาให้ทูดี ที่เข้า ที่พลังให้ทูบัสเตอร์20,000
สาวกระจกมาใส่กับออฟฟิศ
เชื่อตัวเองทีเปิดเจ็ด
อืม
ก็เจ็ดชุด
จะตีแล้ว เบอร์หนึ่ง
โอเวอร์
ไม่มี 13มาเลย
30,000แบบทีเดียว 42,000 คี
ทิ้ง
อืม
ไว้ โซบัสสาม
อืมตัวหนึ่ง
จั่วหนึ่ง เซต
อืม
ไว้ส่งสเกมนี้บวก5,000
ไงต่อไงต่อ
ตีแวน
ตีแวน บวก5,000เนาะ เข้าเลย ยูเทด้า
อยู่ได้ ค่ะ ตั้งแต่ลูกสองเว้ย
สอง อืม อืม
โอเวอร์เดส
อารีนา
เกมชนะ
เกมชนะ โอเค รอต่อ งั้นไงดีถ้าลงไปอีก มันก็จะยิงเราสองเป้งหัวแตกพอดี
หัวแตก
เอาไปแค่นี้แหละเดี๋ยวหัวแตก จะตีแล้ว13ไม่กด
ของได้
เช็คหนึ่งพลังดอ
ไม่ใช่
เช็คสอง โอเวอร์ เมื่อกี้2ได้ใช่ไหม
ข้ามมือ
งั้นเป็น100 ล้านตัวนี้แล้วก็เราลุกแล้วก็นี่จัว
เท่าไหร่
ตอนนี้อาจจะจบเร็วกว่าที่คิดเว้ย
ลุกนะ ตอนนี้100 ล้านอีกตอนนี้ได้บวก10,000นะ
18
100 ล้าน
เข้าเลย
เช็คหนึ่ง ดอบวกพลัง
โอ้โหมือฟื้นรัวๆเลย
สอง โอเค
คณะบวกหมื่น
อันนี้33,000
ขอ15,000ไม่มี
ไปเป็นเท่าไหร่
ไปเลย
ทิ้งมือเลย ไป สกิล
เพอร์เฟกต์
ลูกกระบาด ลูกกระบาด ชาร์จจั่วชาร์จจั่ว จะทำไงบ้างชาร์จจั่ว
ชาร์จจั่วก่อนรอบหนึ่ง
ชาร์จแล้วจั่ว
จั่ว
ตัวไหน
แล้วไงอีก
จั่วรอบหนึ่ง
จั่วเพิ่มไม่ชาร์จแล้วโอเค
ไม่ชาร์จแล้วโอเค
เอ๊ะ
โอเค จั่วสองใบ
It's not bad
แปะ
โอเวอร์ทีเต็มมือเลยเว้ย
Perfect
คอ
ฝั่งบวกหมื่น
คอ มี1 2 3 มี3 4 5 ของ5,000แล้ว
ยังได้อยู่ ตัดไปที่เกียร์
โบกตรงนี้แล้ว
ตีแวน
เกิดตัวหน้าอะไร
อัพหนึ่ง
เอาเท่าไหร่
เอา5ลูกเลย
5 ลูกเลยเผาหนึ่ง
ยัดนี่เป็นการร่างแรกเข้าสู่
เพราะตัวนี้ไม่โดน
5ลูก อันนี้ออกจากเกม
แล้วก็ตี28,000ถูกไหม
28,000 2 คีทิกเกอร์มา2รอบ
28,000 2 คี
ผมแปะซ้ำไม่ได้ใช้
เป็นไม่คุยเลย
ก็จะต้องเหลือ
แล้วอันนี้ตีไม่ไหว
ใช่นะ
เอาโอเวอร์เอาเลย
โอเวอร์100 ล้าน 100ล้าน
โซบาหนึ่งชุบเกียร์สามจากหลุม
อาจัวก่อนจากโอเวอร์
ตอนนี้200 ล้าน200 ล้านแล้วก็
อันนี้สอง
แบทเทิลเลย
คูณ200 ล้านนี่อันนี้เป็น400 ล้าน
แก้ในการ์ด
อันนี้ก่อนแกบวกกับร้อนให้ใคร
100 ล้านให้นี่
แล้วก็อีกลูกนึงให้เนี่ยนี้
เออ
ไอตัวนี้จะ400 ล้านนี่200 ล้านโอเคไหมโอเค
ใช่
ยังไงต่อว่ามา200 ล้าน400 ล้าน
สี่ที่
โอบิ
มันสี่ที่จากอะไรนะ
โอเวอร์ทิกเกอร์
เบิ้ลสองรอบ
ร้อยล้านให้โอคาสตา
เดี๋ยวนะมันจะเบิ้ลแล้วก็เบิ้ลใช่ไหม
ดาเมจ
เดี๋ยวนะสี่
มากกว่าฮิวไม่ได้
เออใช่มันต้องเบิ้ลโอเค
แถวหน้าปัดหมื่นคิดที่เข้าให้โอคาสตาจั่วสองใบดอทิกเกอร์ พลังให้
อ่ะสี่ที่
เฮ้ยท่านี้ และจั่วหนึ่ง
นิ่งสนิทเลยกู
โอคาสตาร้อยล้านสองคิ
ฟาด
แล้วไง ไม่สนหรอก
ผ่าน
อ่ะนะ
ผ่านอุตส่าห์ได้โอเวอร์
รอโอ้โห
ทูเนตี้20,000ได้โอเวอร์30,000
ลงมาไอตัวนี้บอกว่า
บ้านหนึ่งคอเกตศูนย์
บ้านหนึ่งคอเกตศูนย์ยิงหนึ่งละเมตร
มันต้องเอาตัวเองออกก่อน
เอาตัวเองออกด้วย ยิงหนึ่งละเมตร
ผมสามข้าง
เดเมจเช็คฮิวทิกเกอร์พลังเวน
แล้วก็
จั่วหนึ่ง
คาราเดีย
ผมจะตายว่าตัวนี้แหละ
ผ่านเถอะ
หนึ่ง มีตัวเดียว น้อยจัง ไม่เป็นไร ยังไงก็โอเวอร์เดย์แล้วบวกพลัง หมื่นหมื่นข้างหน้าใช่ไหม
แต่แวน23
ตัวที่ไม่ใช่โอเวอร์เดย์มันก็ได้
ใช่
งั้นไม่เอาดีกว่ามันยิงอีกไม่เอาไม่เอา อ่ะจะตีแล้ว อันนี้จะเป็น23,000
ผมเช็คแดมออก เขากดแดมออกตอนช่วงใกล้ตายพอดี แดมที่6ด้วยนะพี่ บวกเข้า
อ่ะอันนี้สองอันนี้23,000 3ได้
ยิงเลย แค่คนเดียว
43ได้
43นี่23,000พอไหม
สองได้
สองได้พอนะอีกหนึ่ง นี่สอง นี่สาม ที่พลังเหรอ ที่พลัง แล้วก็ไอ้นี่ต้องรู้ก่อนลืมไปนี่ต้องรู้ก่อน มันต้องลุกตอนมันตีไงเมื่อกี้พี่ลืม
ไปยาว
แล้วก็นี่ไอ้นี่จะเป็น15,000
15,000
แต่อันนี้เป็น 23,000บวกอันนี้เขาเป็น33แล้วก็บวกทิกเกอร์อีกที่43 2ที่ อ่ะเอาทีนี้ก่อน13 13ตีตัวนี้ อ่ะ43 2ที่
จะดูแปลก
ตีเลยผ่าน
ทีนี้
เอาเลย
สุสนาไลท์
อืม
เธอด้วยใช่ไหมรอบนี้ โอเค ถือว่าเป็น
ไอ้ย่า
คำพูด
ลูกแรกหมดแล้ว
โง่ๆไปแล้วกัน
หืม
ลูกแรกหมด
ลูกแรกคืออะไร
กูก็ว่า
อ๋อ เอาแบบสองเลยไม่กลัวไม่ได้จั่วกันนั่นเอง ไปมามันก็มียิง5 ลูกอ่ะ
5 3 3 4 3 กับ60,000พลัง
อืม
โจหนึ่งฟรี
เก็บไหม
ไม่เจ็บ
เป็นเท่าไหร่
ยังไงอีก
แหวน บาสกับ5ลูกเลย
อืม
28 33เอ้ยเท่าไหร่นะ
ออก
3 ดีกว่า
ออก
ต้อง
โอเวอร์ไปแล้ว โอเวอร์ไปแล้วคันนี้มัน20เท่าไหร่
ปล่อย
38
เมื่อกี้เบอร์สนาอะไรแล้วก็นั่นใช่ไหม38อันนี้มี2คีถูกไหม
ใช่ ใช่
38 2คี
บึ้ม
ปล่อยได้ปล่อยก่อนปล่อยเลย
โอ้โหเงียบ
2คี1 2
เงียบสนิทเลยกู
แล้ว
แวนยึด
ตีข้าง
ไม่มี
ใช่15
25
อ๋อโอเคตีข้างด้วย
ตี
ถ้าตีข้าง อยู่ที่ว่านะเราจะก็ทำได้อยู่ตามไป
ตีแวน
อีเวนต์เท่าไหร่
328
28
โปรเทค
28,000
คอโซ
28,000
ให้คนละใบ คอฟอสเซต
ผ่าน
คอกระลอก
เดินดอก
คอทูรี่
เจอแล้ว
คอตบาหนึ่ง ชุบปูคาสตาจากหลุมมา สกิลปูคาสตา
ไร
ใจสามจี้
ปัจจุบันหนึ่ง
หนึ่งเดม
เปิดดูกองสองใบ
ยิง ยิงไง
เอาขึ้นมือ
ยิงหนึ่งแดม
ชุบก่อน
แล้วก็ฉุบ
กิวของเกสันในหลุมโซบาหนึ่ง
เป็นเมเช็คคีพลังแวนการ์ด
ชุบพลังมันจากในหลุมมา แบทเทิล ให้นิบิดัสอิมพอลตี
โวเดส
จั่วสอง
28
จึ๊บ
38 48,000คาร์บาหนึ่งจิ้มกระรอก60,000ตีฉลังได้ด้วย แวน48,000
ทำยังไง นี่ขุดไม่ได้งั้นอ่ะ ลงไปเลย
ได้เดียว
จับลงไปเลย แล้วก็ ต้องบูทไหมนี่โอเวอร์เดย์แล้วก็ 12,000 25,000 23,000
ทีเข้าทิกเกอร์พลังให้กระรอกคีให้ตัวนี้ ทูรี่
แล้วก็23,000
ให้โทคัสตาตี
ลุกมาก็23,000โอเค
38,000
งั้นถ้างั้น
นี้ตี
อยากยิงยิงไป
21
<laughs> จะตีแล้ว
31 41 51
23,000ก่อน
71,000
เช็ค5,000
81
เคาน์เตอร์บาร์ไอ้โซบาร์อ่ะว่าไง อ่ะ
73,000
พีจี
ให้ไปเลยนะ 3ได้เช็ค1 2 3โอเค ก็อันนี้ลุกใช่ไหม
โซบัส
เมื่อกี้โซบาร์ไปได้เนี่ย ถูกไหม
น่าจะใช่
แล้วก็ตัวนี้มัน25 25ต่อ8 33
ชนะที่เราได้
ตีแวน
81,000
ชนะ เมื่อกี้ยังไงนะ ไปแล้วนะโอเคอันนี้ก็23บวก8 31
เจ็ดหมื่น
31 70,000โอเค
หมดมือ
หมดมือ
รอโฆษณาอะไร โจหนึ่ง
มีไหมล่ะอุกกาบาต ขนาดเมื่อกี้ยังไม่มีตอนนี้ก็ไม่มีไง
งูไม่ขึ้น
พี่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีไง อ่ะยังไงต่อ
งูหายตั้งนั้น
มาพูดตีนเลยเนี่ย อ่ะยิงได้ลูกเดียวด้วยเอา อ่ะยิงสองตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวดีกว่า
มัน
เนี่ย โอเค
28,000
โอเคเมื่อกี้เท่าไหร่
28 28
ยิงกี่ลูกนะ
ลูกเดียว
ลูกเดียว
ตัวเดียว
8ก็คือบวกอ๋อแค่นั้นเลยไม่โฆษณาอะไรไม่เหรอ
เพิ่ม38
38 38การได้การไอ้มิด โอเวอร์ออกมาแล้วนี่ไม่กลัวแล้ว38ตอนนี้43ไม่ใช่4 43ถูก43 58 58นั่นเท่าไหร่38อีกหนึ่งลูกเหรอ อันนี้5,000อันนี้8ใช่ไหม
นี่15,000นี่18,000
อ๋ออันนี้อ๋อใช่มันเป็นอะไร อ่ะ มิดแล้วก็ตัวนี้เข้าโซ
เช็คบอร์ด คี พลัง คี
อะไรนะ
พลังนี่
เมื่อกี้ได้สองได้อะไรบ้าง โอเค
พลังนี่คีนี่
อันนี้ที่นี่อ่ะ
25
25อันนี้พลังเดียวอันนี้มีคีถูกไหมอันนี้เท่าไหร่นะ
18สามารถสองบาทสองอีก5,000ได้
นะโซบาสใช่ไหม
สบาสสองอีก5,000
โอเคโอเค งั้นตอนนี้อันนี้ไม่มีคี
คิดเดียว
ไม่มีคีเหรอ ไอ้นี่23ส่วนนี้25ถูกป่ะ25
Thank you Jimmy 35,000อ๋อ
จะตีกันไหมแค่นั้นเนี่ย คำตอบ
ผ่านเลย
นั่นไงกูว่าแล้วมันไม่ตีหรอก
ไม่ให้เดียม
เต็มดอก
ทั้งหมดเท่าไหร่
เราก็หมดมือเป็นเหมือนกัน
อื้อหือ
เป็นสี่ใบ
จะตีอ่ะจะตีอ่ะ คือจะตีอ่ะ
พลังด้วยกู
intercept ได้แล้วไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
ไม่ได้
มี PG ใบหนึ่งมีขี้ใบหนึ่งพี่ก็รู้แล้ว
เออ
อันนี้ไม่มีใคร overdress 13พอ การมา
ฮิวกี่ใบวะ
เราไม่รู้การมา
ฮิวหนึ่ง สอง สามใบเล็ก ปล่อย
ปล่อยเลย
เช็คแตก
แตกแค่นั้นนะจบ
อันนี้ถ้าผม